มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยอดเงินที่ลุงพลแล้วก็ป้าแตนให้ตาชาญยายสมควรทุกเดือน แม้จะไม่เคยเหลียวแล จากกรณีน้องชมพู่นะคะที่หายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครนะคะโผล่ขึ้นมาเพิ่มทุกวัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามคงต้องรอทางตำรวจออกมาสรุปคดีอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดได้มีชาวโซเชียลได้ออกมาเผยแล้วหลังเกิดเรื่องแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะคะ เริ่มที่จะมีเงินนั้นก็ได้ให้เงินตาชาญกับยายสมควร เป็นประจำคนละ 20,000 บาท แต่ถึงอย่างนั้นตาชาญกับยายสมควรก็ยังไม่ยอมมาขึ้นบ้านใหม่ ของลุงพลแล้วก็ป้าแตนอยู่ดีค่ะ และไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่ความคิดเห็นของชาวเน็ตหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้น อยู่ที่คุณยายสมควรแล้วก็ลุงพลและป้าแตนเท่านั้นค่ะที่รู้ความจริง ก็คงต้องรอทุกคนออกมาพูดค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ จะรีบนำมาอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ